ก็
แล้วนี่ยังบ่คนยามอยู่เลย
มายามเบ็ดกับพ่อนะครับ เดี๋ยวผมสิไป ยามเบ็ดปลากายนะครับ นึงครับผลงาน
จบ
ปาด มาถ่ายบ่ทันเนาะ
โอ้โห เนาะ ต้อง
มันถืกแล้วบ่นะ โอ้ เหี่ยขี้กระเดียนติ โอ้ย มันก็พอใส่อยู่ อย่างจั่งซี้
ผมสิกินถือกับพอใส่อยู่เนาะ ที่เป็นร้อย แต่คือก้อนคือบ่ลงเนาะ ใส่ของอยู่เนาะ
รองเท้าก็บ่ใส่
ใส่บ่ได้ลงนะ ย่างยากคือตาย โอ้ย บ่ได้กินเด็ด
โอ้ มาถ่ายบ่ทันนะครับ
นั่น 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 นั่น
ปาด ถืกหลายครับ
โอ้ ตัวใหญ่ หมานนะ คือบ่เทิงแน่
ใช่ล่ะ เห็น โอ้ ตัวนี้สิบ่ 5-6 ขีดบ่ ใหญ่ครับ ได้ตัวใหญ่นะครับ ตัวหนึ่ง เอา หมานแล้วครับเช้านี้
ตองกาย
ตองกายก็มี
เนี่ย ธรรมดา
นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปยามเบ็ดปลากายต่อนะครับ กะใส่ทั้งเบ็ดลาวนะครับ เบ็ดเผือก แล้วกะมีเบ็ดคันนำนะครับ แปดเก้าหลังนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับเช้านี้ ว่าจะหมานบ่นะครับปลากาย แต่ว่าพอใส่เบ็ดไว้นะครับ มาถ่ายบ่ทันนะครับ เพิ่นกะมายามก่อนแล้วเนาะ ก็ได้หลายอยู่นะครับปลา นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดปลากายกันครับ